คุณอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่กล่าวว่า จงทำตัวไม่ให้เป็นน้ำเต็มแก้วเพื่อที่จะเติมเต็มและรับรู้ความรู้ให้มากขึ้น นั่นคือคำกล่าวที่ดีในลักษณะของการที่เรารักในการพัฒนาเติบโต แต่อีกแง่หนึ่งหากวันนี้ตัวเราเองทำตัวเป็นน้ำไม่ยอมเต็มแก้วสักทีในการดำเนินการใช้ชีวิตก็จะทำให้เราเหนื่อยและทุกข์ใจในการวิ่งหาความสุขที่แท้จริงเพื่อมาเติมเต็ม เติมสิ่งนี้ก็เหมือนกับขาดสิ่งนั้น เติมสิ่งนั้นก็เหมือนกับขาดสิ่งนี้อยู่ร่ำไป แนวคิดออกจากชีวิตที่ไม่เคยพอ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Podcast บอสออนมันนี่โค้ช Podcast ที่จะพาคุณเติบโตทั้งพลังความคิดและจิตใจ แน่นอน หากความรู้มันไม่เต็มเปี่ยม เราย่อมที่จะเติมเต็มมันได้ตลอดเวลา แต่กับการใช้ชีวิตที่ผ่านมา เราจะรู้สึกว่าเราทำไมยังไม่เคยรู้จักพอ เราต้องมีนั่น เราต้องมีนี่เสียก่อน เราต้องมีบ้าน แล้วเราจึงจะมีความสุข ถ้าเรามีรถ เราจะมีความสุข ถ้าเรามีครอบครัว เราได้แต่งงาน เราก็จะมีความสุข ถ้าเรามีลูก เราก็จะมีความสุข แต่เอาเข้าจริง เวลาที่เรามีบ้าน เราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ความสุข พอมีรถ เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเหมือนขาดอะไรบางอย่าง ตอนที่ยังไม่แต่งงาน เราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีคนรัก เราแต่งงานแล้วเราก็จะมีความสุข เอาเข้าจริง พอเราแต่งงานเสร็จแล้ว เราก็บอกตัวเองว่าเราจะมีลูก เราน่าจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิม พอเอาเข้าจริง พอมีลูก คุณก็ยังจะโหยหาสิ่งถัดๆมาอยู่ร่ำไป วันนี้สิ่งที่เราจะอิ่มและเติมเต็มสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือการที่ตัวเราเอง โหยหากับสิ่งไหน วันนี้จงให้รู้สึกว่า ให้แก้วน้ำมันเต็มกับสิ่งที่เราปรารถนานั้นได้หรือไม่ เพราะความอยากในใจเรา มันจะไม่เคยหยุดเลย แก้วน้ำของเรามันจะโตขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่เคยรู้จักพอ หากวันนี้ความรู้สึกอยากจะได้อยากจะมีของเรา เราได้มาแล้ว จงทำตัวให้ลดขนาดของแก้วลง เมื่อคุณได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้ว คุณมีรถจงภูมิใจในการมีรถของคุณ เฉลิมฉลองในการมีรถของคุณ เติมเต็มให้สัมผัสรับความรู้สึกของความสุขจากการมีรถนั้น คุณสมหวังแล้ว คุณได้รับเรียบร้อยแล้ว ลดแก้วขนาดของการที่คุณบอกว่า มีครอบครัว มีความรัก แต่งงานคุณจะมีความสุข จงมีความสุขกับการแต่งงานของคุณ ลูกคือสิ่งหนึ่งที่เติมเต็มความสุข อย่าเพิ่งคิดเพ้อว่าวันนี้หากมีลูกคุณจะมีความสุขขึ้น มันอาจจะเป็นเส้นบางๆ ในการที่คุณอาจจะต้องคิดและคำนึงอยู่ตลอดเวลา ว่าสิ่งไหนก็ตามที่คุณปรารถนาได้มา คุณเพียงพอแล้วกับการที่อย่าไปขยายมันไปกว่านี้อีกเลย เมื่อก่อน ตัวเราเองอยากจะได้กระเป๋าหนึ่งใบ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือราคา เก้าสิบเก้า บาท เราก็พอใจ แต่ทำไมอยู่ไปอยู่ไป ราคา ห้าร้อย ก็ยังมี หลักพันก็ยังมี เราก็ยังไม่รู้สึกพอใจขนาดนั้น จงลดขนาดแก้วของความต้องการของคุณลงมาให้มีปริมาณเท่ากับตัวคุณ วันนี้หากคุณเหยหา หรือหากคุณได้สิ่งที่มันยิ่งใหญ่ออกไป ก็จะทำให้คุณทุกข์ใจไปซะเปล่า วันนี้มันมีเวลาเหลือเฟือ ให้เราคิดทบทวนกลับมากับการพัฒนาจิตใจของตัวเอง ให้กับสิ่งที่มันมีความหมายต่อชีวิตของเราอย่างแท้จริง ความหมายของการลดขนาดของแก้วก็คือ วันนี้การที่เราหมั่นตามรู้ตามดูจิตใจ ความรู้สึกความกังวล ความเครียด ความวิตก ความที่อยากจะได้ที่มันขยายออกไปไม่รู้จบสิ้น เมื่อเราตามดูจิตใจ ความรู้สึกความคิดของเรา ในขณะที่เรารู้เท่าทันจิตใจที่อยากจะได้มากกว่าเดิม หรืออยากจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม อยากให้คนอื่นคิดให้ถูกใจกว่าเดิม หรืออยากให้คนอื่นรักเราเพิ่มมากกว่าเดิม ทุกขณะที่เราทุรู้ทันในความคิดที่มันไม่รู้จักพอ หรือไม่รู้จักอิ่ม หรือไม่รู้จักเต็มแก้วนั้นสักที ความอยากในเรื่องของการทำงานที่ให้ได้ดิบได้ดี จงลดขนาดแก้วของคุณในทุกขณะจิต หากเมื่อไหร่ก็ตามจิตใจของคุณมันรู้สึกทุกข์เหลือเกิน อยากจะได้ อยากจะมีเพิ่มขึ้นไป ให้คุณรู้สึกถึงจิตใจ แล้วรีบดับจิตตรงนั้นเสีย แล้วบอกว่าคุณมีความสุขอยู่ในขณะนี้ ลดแก้วความอยากของคุณลงมา ให้คุณรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของเราจะเป็นแก้วที่อิ่มเต็มพอดี พอมี พอเพียง และคุณจะมีความสุขในจิตใจอย่างมั่งคั่งและมีความสุข